เนี่ยครับผมจะมาเปิดสวิตช์ตรง windmill ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องใช้เหมือนกับว่าเป็นร่มชูชีพเนี่ยนะครับ ก็ กระโดดมาจาก 3 จุดนั้นเลยนะครับ ให้ลมมันตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันไม่มีบันไดเลยนะครับ ข้างล่างนี้บอกไว้เลยว่าไม่มีเลยนะครับ เพื่อนๆต้องพยายาม ใช้ร่มชูชีพนั้นดันตัวเองให้ลอยขึ้นมาให้ได้นะครับ เนี่ยครับ ได้แล้วเราก็จะได้ safe zone ตรงนี้อันนึงนะครับ เปลี่ยน field นะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว มันยังมี windmill อีกหลายจุดนะครับ ที่ให้เราไปเปิดนะครับเพื่อนๆ หมายถึงว่าไปเปิดการทำงานมานะครับ เนี่ยครับที่นี่ก็จะเป็นจุด safe zone ของเราอีกอันหนึ่ง โอเค ELM Windmill นะครับ ตรงนี้ แต่ไม่ยักก็มีเพื่อนมาแฮะ เรียบร้อยนะครับ เป็น safe zone แล้ว กับ UV light เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราโดนซอมบี้ไล่ล่ามาเนี่ย สามารถ นะครับ มา save หรือว่ามาซ่อนตัวได้เลยนะครับ รอจนเช้าแล้วค่อยออกไปก็ได้ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปยึด ELM Windmill ก็คือกังหันลม ELM นะครับ ก็มันจะเป็นจุด safe zone เพิ่มมาให้เราอีกนะครับ แต่ไม่ได้มีกลุ่มของ PK หรือไม่กลุ่มของ Survival เข้ามายึดพื้นที่นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ก็คือมันเป็นแค่ windmill ปกติที่ว่าไม่มีคนดูแลนะครับ เราก็ใช้เป็นจุด safe zone ได้เพราะมี UV lamp คอยปกป้องเรานะครับ แล้วก็มีที่นอนให้ด้วย เราสามารถพักผ่อนได้ถึงเช้าก็ได้ ไม่ต้องโดนซอมบี้ไล่ล่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ windmill ตัวนี้วิธีการกระโดดผมก็สอนไว้ในคลิปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับ Mamo Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากเข้าดูคลิปใน Mamo Channel ด้วยนะครับ มีเยอะมากมีหลายเกมหลากหลายสไตล์นะครับ เพื่อนๆเข้าดูได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ